ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะครับมา คำนวณสูตรเด่นล่างตัวเดียวชนกัน2สูตรนะครับ เด่นล่างตัวเดียวชนกัน2สูตรจะมีสูตรที่1เลขเด่นเลขตัวเดียวสูตรที่2ก็เลขตัวเดียวนำมาประกบ ให้สมาชิกได้รับชมกัน งวดไหนนะครับไม่ชนกันก็จับเป็นคู่ชุดเลยนะฮะงวดไหนชนกันก็เน้นไปที่ตัวชน นะครับมาแน่ๆคือตัวชน นะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะผมนำมาประกบ ให้ทั้งสองสูตรเด่นบนตัวเดียว นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีคิดวิธีทำกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องของผมด้วย นะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆนะครับมาให้สมาชิกได้รับชมกัน ต่อไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับสมาชิกนะ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนั่นแหละสมาชิกนะถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะสมาชิกนะ มาเริ่มคำนวณกันเลยนะสมาชิกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเด่นล่างตัวเดียวชนกัน2สูตรนะสูตรที่1งวดแรกได้เลข8นะครับสูตรที่2งวดแรกได้เลข5มันไม่ชนกัน2สูตรจับเป็นคู่โต๊ด นะครับจับเป็นคู่ชุดล่างก็8558นั่นแหละไปกลับนะครับเพราะมันไม่ชนกัน ผลออก58ผลออก58ก็ สูตรแรกในเลข8มาที่หลักหน่วยล่างนะสูตรที่2เลข5มาที่หลัก10ล่างก็ นะครับก็เข้ามาตรงเลยนะ5885ก็ชุดเดียวนั่นแหละนะฮะสมาชิกนะ ชุดเดียวไปกลับ ถูกเป็นงวดที่1ครับ เอามาต่อกันงวดที่2นะครับสมาชิกนะงวดที่2นะฮะสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรที่1นะฮะ งวดที่2ได้เลข0นะฮะสูตรที่2นี่ก็ได้เลข0มันชนกันนะถ้าชนกันแบบนี้ นะครับเชื่อขนมกินได้เลยนะฮะว่าเลขชนต้องมา ถ้ามาตามสูตรนะฮะ นะครับถ้าไม่มาตามสูตรนี่ก็ตัวใครตัวมันแล้วสมาชิก <laughs> เพราะมันชนแล้วมันไม่มา <laughs> ผลออก09นะผลออก09ครับ ก็ เลข0ตัวชน นะครับ ก็มาที่ หลัก10ล่างนะสมาชิกนะหลัก10ล่างอ่ะ นะครับ ผมนะก่อนอื่นนะฮะผมลืมนะผม นะครับขอกราบขอบพระคุณนะสมาชิกนะฮะที่เป็น เพื่อนผมนะใน Facebook นะครับที่ นะครับ เมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้ผมได้เดินทางนะฮะกลับจากนครปฐมนะสมาชิกนะ กลับจากนครปฐมมาก็ประมาณตี เกือบตีสี่อ่ะประมาณตีสี่ฮะประมาณตีสี่ ฮะ รถของผมนะฮะได้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ ไปชนกันนะครับกับรถปิกอัพนะสมาชิกนะก็ รถปิกอัพก็คว่ำนะหลายตลบนะ ก็ ฮะ ก็ได้ไป <coughs> นะฮะก็เสียวซะเหลือเกินนะฮะสมาชิกนะเหมือนที่ผมได้โพสต์ นะฮะลงไปหน้าเฟซผมสมาชิกก็เป็นห่วงผมนะฮะผมก็ นะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะสมาชิกนะที่ตามที่ผมได้แจ้งไปผมก็แค่แบบ ฟกช้ำนะฮะตามเข่า นะครับเพราะโดนกระแทกกับเหล็กนะครับ ที่เบาะนั่งนะฮะเป็นเหล็กนะครับก็แค่นั้นเองนะฮะ ส่วนนะครับ คนขับปิกอัพนะครับก็เจ็บหนักฮะสมาชิกนะก็พวกผมก็ได้ นะครับช่วยกันนะครับเรียกรถพยาบาลนำตัวไป ส่งนะครับก็เคลียร์กันเรียบร้อยนะฮะประกันก็เคลียร์กันอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอขอบคุณสมาชิกนะครับ เพื่อนเฟซผมนะที่เป็นห่วงนะครับก็ต้องกราบขอ ขอบคุณทุกๆท่านนะที่เป็นห่วงแอดทอนมานะครับด้วยใจจริงของผมจริงๆนะผมก็มา ฝากขอบคุณผ่านช่อง นะครับที่ผมมีทั้ง2ช่อง3ช่องนะฮะก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะที่เป็นห่วงผมปกติดีกลับมา ที่บ้าน นะครับ ก็มาอัดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยที่สกลนครยังไงก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะสมาชิกนะที่เป็นห่วงเป็นใยกันมานะครับอ่ะมาต่อกันนะฮะงวดที่3สูตรที่1เด่นล่างตัวเดียวได้เลข0สูตรที่2ได้เลข6อ่ะ งวดที่3นี้นะครับมันไม่ชนกันก็จับคู่ชุดเดียวเลย0660นะครับผลออก06นะก็ สูตรแรกมาที่เลข0สูตรที่2นี่มาที่เลข6นะครับก็ มาครบที่06นะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่3ตามสูตร <coughs> สูตรถูกเป็นงวดที่3ตามสูตรอ่ะมาต่อกันงวดที่4ครับงวดที่4สูตร เด่นล่างตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ก็ได้เลข2อ่ะงวดนี้ชนกันนะฮะ ผลออก02นะตัวชนก็คือเลข2มาที่ หลัก หน่วยล่างนะมาที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถูกเป็นงวดที่4ตามสูตร ถูกงวดที่4นะครับ ตามสูตรถูกเป็นงวดที่4นะฮะงวดที่5สมาชิกนะงวดที่5ฮะสูตร ที่1เด่นล่างตัวเดียวเลข2สูตรที่2ได้เลข9นะพ้นออก92งวดนี้มันไม่ชนนะฮะก็จะเป็นคู่ชุดนะฮะ2992นะ สูตรแรกเลข2มาที่หลักหน่วยล่าง สูตรที่2เลข9มาที่หลัก10ล่าง ครับก็เข้าตามนี้เลยถูกเป็นงวดที่5ถูกงวดที่5ตามสูตร งวดที่6ย้อนให้ดูแค่6งวดนะสมาชิกนะจริงๆสูตรมันก็จะเดินยาวกว่านี้เดี๋ยวผมแจก วิธีทำแล้วก็สมาชิกก็ลองย้อนขึ้นไปดูนะฮะ สูตรแรกได้เลข6สูตรที่2ได้เลข1เลข6นี้พอออก61เลข6มาที่หลัก10ล่างนะฮะ เลข1นะฮะมาที่หลักหน่วยล่างไม่ชนกันอีกงวดนี้ก็จับคู่ชุดเดียวเลย6116ครับดอก61ก็มาทั้ง2ตัวที่61นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่6นะสมาชิกนะตามสูตรถูกงวดที่6ครับ ทีนี้ก็ไปดูงวดที่จะถึงนี้ครับจะได้เลขตัวไหนไปดูพร้อมวิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะ นี่ฮะวิธีทำ นะครับสมาชิกนะมาดูกัน สูตรที่1นะวิธีทำนะนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักร้อยอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลข3ตัวหน้า นะครับครั้งที่2อีก2ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักสิบเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข5คงที่ นะครับบวกกันดู9 8 7ได้7นะฮะ7บวก4ฮะ ได้1 1บวก8ได้9 9บวก2ก็ได้1 1บวก4ได้3 1บวก4ได้5ฮะ5บวก4ได้9ฮะ9บวก0ก็ได้9 9มาบวกเลข5คงที่ฮะก็จะลงท้ายด้วยเลข4วันนี้สูตรที่1เด่นล่างตัวเดียวได้เลข4มาดูสูตรที่2นะวิธีทำนำหลัก10ล่าง บวกกัน3ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้านะครับครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข1คงที่ นะครับมาบวกกันดูนะสมาชิกนะ6บวก6ลงท้ายเลข2 2บวก6ได้8 8บวก8ได้6 6บวก6บวก7นะฮะได้3 3มาบวกเลข1คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข4อ้าววันนี้มันชนกันที่เลข4อ้าวมาแล้วมันจะมาไหม ตัวชน แล้วก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะ ธรรมดาตัวชนนี้มันมาถ้าชนนะฮะ ตามสูตรพูดถึงตามสูตร2สูตรนี้นะฮะ แต่งวดนี้มันชนกันที่เลข4ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับเพราะผมพอเห็นอาจารย์หลายท่านดับ เหมือนกันเลข4ครับฉะนั้นนะสมาชิกนะ สูตรไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนมันมีสิทธิ์หลุดได้ทั้งสิ้นนะครับถึงจะชนกันแบบนี้มันก็หลุดได้นะสมาชิกนะฝากเตือนสมาชิกไว้ถ้าสมาชิกไม่ชอบจริงๆเลข4นี้อย่านำไปพิจารณานะฮะอย่านำไปเลยนะสมาชิกขอเตือนไว้เลย นะครับถ้าชอบ มามันมีเลข4ค่อยนำไปนะสมาชิกนะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มาตามที่มันชนกันเนี่ยผมเป็นคนคิดให้สมาชิกได้ดูเฉยๆ ส่วนตัวสมาชิกนั่นแหละจะเป็นคน ที่จะชอบไหมล่ะถามใจตัวเองดูนะครับถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านๆไปได้เลยเด้อสมาชิกเด้อ นะครับเพราะผมไม่ได้บังคับให้สมาชิกนะครับมาเชื่อตามที่ผมคำนวณอันนี้ผมคำนวณตามสูตรมาแบบนี้วิธีทำมีให้เห็นนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้นะครับ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไปด้วยเด้อนะครับ เรื่องร้ายๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมหวังว่านะครับ ผมรอดมาได้นะฮะจาก <coughs> รถชนกันผมก็ว่า คงฟาดเคราะห์นะครับ หมดเคราะห์หมดทุกข์แล้วมั้งผมว่า งวดนี้ผมจะพาสมาชิกนะครับ ไปถึงฝั่งฝันเฮงๆด้วยกันหรือเปล่าอย่างนั้นก็สมาชิกพิจารณาส่วนผมทำเต็มที่นะครับอยากให้สมาชิก นะฮะ <coughs> มีเฮ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะใครที่ยังไม่เคยติดตามเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะฮะก็ไปย้อนดู งวด2งวด3งวดที่ผ่านมาได้นะฮะเพราะมันเข้ามา 2-3 งวดแล้วสำหรับ เลขชุดสรุปผมนะฮะทั้งบนทั้งล่าง ก็ไปย้อนดูได้นะสมาชิกนะ วันนี้ชนกันที่เลข4ล่างจะมาหรือเปล่าฝากพิจารณาด้วยนะ ก็ตามนี้นะสมาชิกนะขอบคุณสมาชิกอีกครั้งนะที่ให้กำลังใจผมมานะครับ ทั้งหน้าเฟซแล้วก็ทั้งทักแชททักไลน์มานะครับโทรมาก็มีนะครับขอบคุณจากใจผมจริงๆนะฮะผมก็แจ้งอีกครั้งหนึ่งผมไม่เป็นอะไรมากนะสมาชิกนะแค่เจ็บเข่าฟกช้ำ ทายาก็ นะครับก็ หายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่ฟกช้ำนะก็ถือว่าดวงผมยังมีนะฮะยาดวงยังไม่ถึงคาดนะสมาชิกนะ ก็ถือว่าดีเลยแหละเพราะว่า ดูรถแล้วก็ คู่ลีก็ไม่น่ารอดนะสมาชิก <laughs> แต่ไม่ได้แช่งนะแต่ก็ดู ทางเขาติดต่อมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะฮะคู่กรณีนะครับรถปิกอัพนะครับ ก็พ้นขีดอันตรายแล้วก็สาธุ ด้วยนะครับ ก็ ที่สมาชิกมีความห่วงใยมาให้ผมนะครับก็ขอบคุณจากใจผมจริงๆยังไงก็ฝากติดตามช่องของผม ไปนานๆนะสมาชิกนะก็จะมีสูตรเด็ดๆให้สมาชิกได้รับชมกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ